โพสต์ล่าสุดนนกุลโดนคอมเมนต์ถล่มหนักหลังประกาศจีบแอฟทักษอร หลังจากที่ลุ้นกันมาพักใหญ่ว่าใครกันนะจะเป็นหนุ่มผู้โชคดีที่คุยกับแอฟทักษอรซึ่งคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงก็เปิดเผยตัวแล้วนั่นก็คือนนกุลชานนท์นั่นเองซึ่งฝ่ายชายได้ออกมายอมรับผ่านสื่อแบบแมนๆไปเลยว่ากำลังคุยอยู่เป็นฝ่ายเดินหน้าจีบสาวแอฟทักษอรแต่ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟนเพราะทั้งคู่ให้ความสำคัญกับคำนี้มากแต่ถ้าหากเลื่อนเป็นแฟนเมื่อไหร่คำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอนเพราะกลัวพี่เขาไม่รอผมเรียกว่างานนี้ได้ใจชาวเน็ตไปแบบเต็มๆ โดยหลังจากที่จบสัมภาษณ์นนกุลได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมและมีคอมเมนต์ถล่มกว่า 2,000 คอมเมนต์เข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมทัศนคติของนนกุลมากมายอาทิเช่นฟังสัมภาษณ์แล้วไม่ผิดหวังที่คอยคำตอบนี้ยินดีด้วยนะคะขอให้มีความรักดีๆมีความสุขมากๆน้องนนทัศนคติและเป็นสุภาพบุรุษมากๆส่วนคุณแอฟก็เป็นสุภาพสตรีที่ดีครบถ้วนเหมาะสมกันมากหล่อทั้งตัวและหัวใจคุณชานนท์ผู้ชายที่โคตรแมนโคตรจริงใจชัดเจน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ